นี้ครับแขกผู้เกียรติทุกท่านจะเป็นวันนะครับ Welcome Gala Night แล้ว ยังถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่พิเศษกับน้องคนหนึ่ง ในวันคล้ายวันเกิดของเธอในวันนี้ ขอเสียงปรบมือให้กับคณามิสแกรนด์สุรินทร์
อ่าโอเค ขนมเค้กมีไหม ถ้าไม่มีขนมเค้กเอาขาหมูขึ้นมา โอเคนะครับก็ยังมีอีกหลายคนนะครับ เดี๋ยวก็เหมาเหมารวมๆกันไปนะฮะ ก็เชิญเจ้าของวันเกิดด้านหน้าครับ มาโอเค โอเค ขนมเค้กมีไหมเอาจริงๆซีเรียส อยู่ๆก็เซอร์ไพรส์กันไปมานะฮะอ่าโอเคมาเลยมาเลยมาเลย ไม่ต้องไม่ต้องเซอร์ไพรส์แล้วไปหยิบมา มาอ่าโอเค อันนี้เป็น พี ดี นะฮะเอายังไงฮะ เชิญเลยครับเอาขึ้นมาเอ To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะอ่ะอ่ะก่อนเป่าเดี๋ยวก่อนอวยพรก่อน โอเคนะครับ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวใจเย็นไปซะแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร ก็อวยพรขอให้อ่าจากนี้เป็นต้นไปเจอแต่ประสบการณ์ที่ดี เจอแต่มิตรภาพ เจอแต่เสียงหัวเราะและชัยชนะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าเวทีนี้คุณจะมาแล้วได้อะไรกลับไป แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ได้ ก็คือได้ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตแบบถาวร มีความสุขมากๆ ร่ำรวยตลอดไปนะครับ Happy birthday to you.
เอาละครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ Happy Birthday นะครับสำหรับรวมถึงน้องๆที่เกิดในเดือนเมษายนด้วยนะครับ เอาละครับ และตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรานะครับให้เราทุกคนพักผ่อนตามอัธยาศัยเดี๋ยวเรามาสนุกกันต่อในช่วงต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเชิญทุกท่านรับประทานอาหารต่อกันได้นะครับ ในช่วงของการละไหนในวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ
Okay, one, two, three. อีกรูปหนึ่ง one, two, three. ขอบคุณครับ